เจ๊ชัย วันนี้แต่งหน้ายังไงจ๊ะ
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะวันนี้
ทำยังไง
ไม่ได้เหยียบหน้าเลยค่ะวันนี้ไม่ได้เหยียบหน้าเลยค่ะ
ปกติเอียบกี่ชั้นน่ะ
ประมาณ4 ชั้นค่ะ
โอ้
ชั้นที่ห้าคือว่าบล็อกหน้าให้เรียบร้อย
เอียบหน้านี่ทำยังไง
โอ้ยจะมาจะ คล้ายๆว่าคติมันก็ตึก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 สิล่ะ
อืม
จะมาอะไรดังได้โอ้ยสุแนว
อ๋อวันนี้ได้ไลค์ดังไหม
บอค่ะมันไม่ได้ระดังนะคะ วันนี้ไม่สวยค่ะวันนี้มันไม่สวยค่ะ
เอียบหน้านี่เหมือนเอียบปลาบ้านเราไหม
ก็คิดว่าซะแล้ว กันจะคือกัน
จ้ะต้องขอขอบคุณเจ๊ไชยา บ้านโนนเห็ดไข่จังหวัดสารคาม คนสวยประจำหมู่บ้าน
โดยตรงค่ะ
โดยตรงค่ะ
โดยค่ะโดย เพราะไม่ได้เหยียบนะเอ้ยจะว่าเด้อ
บ๊ายบายเนี่ย
ว่าสวย
บ๊ายบายกัน
วันนี้ว่าสวยค่ะวันนี้ว่าสวย
บอกกันยังชาวบ้านที่เป็น FC เจ๊ไชยาหน่อยสิ
โอ้ ฝากบอกนะครับว่าวันนี้ไม่ได้เหยียบหน้าค่ะ
แล้ววันไหนจะเหยียบคะ
วันนี้ไม่ได้เหยียบหน้าค่ะเลยมันสวย
ยังไงเจ๊ไชยาก็น่ารักสำหรับ FC ทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
หมู่บ้านนี่ว่างาม